สวัสดี ทุกทุกท่านกันเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft อยู่ในเอาชีวิตรอดเนี่ยอีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> ก่อนออกจากบ้านนะฮะเขาต้องแบบเขาต้องแบบ เอาดาบไปน้ำไหมเดี๋ยวมันจะเห็น creeper เสียงว่าตบแม่งเลยป่ะเนี่ยเออมาดูมาดูตบสองเทียก็ตายแล้วนะกูว่าแล้ว โอ้ภาษา creeper บ่ย่านหรอกกู อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเอ้ยมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคอกไก่เพิ่มนะครับ ก็ ก็ตามนั่นละเนาะเพราะว่าไก่มันหน่อยๆโพดวะ เฮ็ดไก่เพิ่มจากอีกจากอันอืมหามันเท่หามันเท่ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งไก่คาบก่อน อยู่ใส่วะมันต้องใส่อย่างเนี้ยวะลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเข่าก่อนโอ้ยเข่าบักหลายเลย อ่ะปิดประตูอ่ะเก็บเข่าก่อน เธอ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 เข่ามึงขึ้นมาหลายแท้ ปะเธอเก็บมองนี้ก็เก็บมองพุ่นน้ำนะบ่เนี่ย ไปไปเก็บก่อน อ่ะยังตบแม่งให้เบิดเลยนะ จึ๊บอืมเรียบร้อยอีกมองปั๊บเรียบร้อย ปะเถอะธรรมดามองใดเนี่ย อ่ะลงไปเก็บน้ำให้เบิดเลย อ่ะอันนี้ก็ว่าง ชัวปั๊บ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  วางปลูกคืน การเฮาสิเล่นไม้ครับนี่ย้ำเฮาเฮ็ดฟาร์มเสร็จเฮาต้องทุบคืนแม่นบ่เออนั่นแหละก็ตามนั่นแหละกูจะพูดอีสานทำไมวะก็ขอประทานโทษนะ <laughs> ทุกทุกท่านเนี่ยที่เป็นคนกลางทั้งหลาย you know ถ้าผมพูดอีสานก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ ต้องพูดอีสานเยอะนะครับ เพราะว่ามีคนแบบ ท้ามาเออกล้าพูดหรือเปล่าอีสานทั้งคลิปอะไรประมาณนี้ก็ บักห้าปอบมึงมึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามา creeper creeper อย่าระเบิด บ่ได้แดกกูดอกมึงน่ะนะ เบิ้งไปเปิดต่อไปนะฮะเราต้องมาแบบเคียก็จะพูดอย่างดีวะเดี๋ยวเราต้องเปิดป้าบเรียบร้อย เก็บข้าวอันสวยงาม ท่านเนาะโอเคฮะเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะทำฟาร์มแกะนะครับผมได้เคลียร์พื้นที่ไปแล้ว แต่ โอเคตอนนี้เราต้องการแกะค่อนข้างเยอะครับเราจะทำฟาร์มแกะก็เอาเป็นแบบ เอ่อเอาคอกมันเป็นอะไรดีแต่ว่าเราต้องการทำฟาร์มไก่เพิ่ม อืม part นี้ผมต้องการทำฟาร์มไก่เพิ่มมากกว่าเพราะไก่เราค่อนข้างจะหมดแล้ว you know เดี๋ยวเราต้องไปหาหินมาเพิ่มนะเนี่ยตอนนี้หินเราหมดแล้ว เราต้องไปหามันมาเพิ่มอีก หินมันเสียไปใส่เบิดเนี่ยข่อยก็ไม่รู้คือกัน ก็โถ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 ย เบิ้งขุดให้เบิดเลยเนี่ย เอ่อเราต้องขุดตรงนี้เนี่ยครับก็เราต้องการหินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปทำโครงสร้างไอ้ไก่กุ๊ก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 นะครับเพิ่ม ซึ่งผมต้องการเอ่ออะไรวะที่ปั๊มไก่สองสองเครื่อง อืมต้องการที่ปั๊มไก่สองเครื่องเพราะว่ามันมีเครื่องเดียวมันไม่เฟี้ยวกระเจียวเลยอ่ะมันต้องมีสองเครื่องอ่ะไอ้เค ต้องการธนูสองอัน ธนูสองอันละนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคได้อยู่ครับ ไป กูต้องทำธนูเพิ่ม โอเคมานี่ ยัดเข้าไปป้าบป้าบ เรียบร้อย แล้วก็ redstone นะสองอัน ก็ ทำเลยครับทีนี้เป็นอ่า ที่ยิง เครื่องยิงเนาะสองอัน you know อ๋อเชี่ยเข้าไปเดโอเคมา แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือท่อส่ง หนึ่งสองอันนะฮะท่อส่งสองอันกันเลยทีเดียวเชียว ที่ท่อส่งสองอัน เอ่อท่อส่งท่อส่งท่อส่ง ป๊าบ สอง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  ก็นะฮะหลังจากคลิปเอ่อ monster part สุดท้ายออกไปนะฮะหลายคนก็ผิดหวัง นะครับผมเสียใจอย่างรุนแรงว่าจะไม่ได้ดู monster แล้วนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับผู้คนเหล่านั้นกันด้วยนะครับผม เออเพราะมันเล่นมาตันจริงๆ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมันเล่นมาหมดแล้วอ่ะเออจะให้กูทำไงอ่ะ มันเล่นมาหมดแล้วอ่ะมันเล่นเบิร์ดแล้วเนี่ยมึงเสียกูเล่นเอียงอีกสเนี่ย ห่วยเล่นบ่สู้ย่างเหรอ เฮ้ยเล่นเอียงมันนะ เบิ้งอ่ะทีนี้เราต้องการเอ่ออะไรเพิ่มวะ redstone redstone torch redstone เอาไม้มาด้วย เอาหินเอาไอ้นี่มาด้วยมากระจกกระจกเออกระจกด้วยไป มาเราจะมาทำฟาร์มเพิ่มเอ้ยเราต้องการไอ้นี่ด้วยนี่วะ เชี่ยลืม เราต้องการหีบเพิ่มด้วย ลืมลืมกูลืมหีบได้ไงวะเนี่ย อืมโอเค ตอนแรกเราต้องวางหีบอย่างนี้ เอิ่ม แล้ววางไงต่อ ไอ้เหี้ยเราต้องวางอย่างนี้ครับชึบ ชึบชึบ ถูกปะวะ อ่าประมาณนี้แล้วก็ ด้านหลังเราก็จะใส่ท่อครับปึ๊บท่อเสร็จยังไงต่อวะ โอเคแล้วก็เอา เชี่ยมึงทอสกูหายเลย แล้วก็เอาไอ้นี่มาใส่ตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ยังไงต่อ นี่แหละมันคือแบบคนคนมันลืมอ่ะเออคนมันเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นไงมันก็เลยต้องเบิ่งดูดู เออแล้วก็เอานี่มา redstone เอานี่มา อีกข้างไว้แล้วก็ นี่มาแล้วก็ redstone ถูกปะวะ โอเคถูกต้องตามกฎหมาย โอเคฮะเราก็จะทำเครื่องประมาณแค่นี้เสร็จแล้วนี่ก็คือเครื่องเอ่อ ผลิตไก่ของเรานะฮะนี่แหละมองผลิตไก่กูอะเธอมาตรฐานเนี่ยวะ เบิ่งมาทีนะก็ต่อขึ้นมาเลยบัดนะจึ๊บจึ๊บ อ่ะซ้ำนี้ก็ได้ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ว่าไป แล้วก็ เอ่อ กระจกสองอันเฮ้ยเดี๋ยวเราใส่นี่ก่อน ปั๊บเรียบร้อย เอานี่มาวางไว้นี่ ปึ๊บสนดบัดนะ คนนะโอ้เทปัญญังวะ ว้า แล้วเบิ้งทางหลังด้วยวะเนี่ย ด้านหลังนะฮะเราต้องแบบทำ มาทำไมนะฮะ เราต้องแบบทำโครงโครง เราต้องทำเป็นโครงเพราะว่าเราจะเอาไก่ใส่ไปม่องนี้นะครับ ม่องนี้เลยนี่มองไก่เฮาซีลงไปนะฮะ เราต้องทำเป็นแบบพรุนๆขึ้นมาหน่อย โอเคซึ่งอันนี้เราจะใส่เป็นลาวา เออกูลืมลาวาเลยสัตว์เอ้ย ลาวาจ๋า เจ้าอยู่ใส ต้องการตัวเจ้าเหลือเกิน ลาวาเอ้ย โอเคไปไปไปตักลาวาก่อนลาวาอยู่ไหนวะ อืม ไม่มีลาวาเลยอะแถวเนี้ย มีลาวาป่ะเชี่ยแม่งรูตันนี่ว่ะ ลาวาลาวาลาวา มันอยู่หมองใส เออมัน ก็นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาแม่งคนไปทักในยูใน Facebook กูเต็มเลยสัตว์เอ้ย ไม่ <laughs> พี่ผมบอกไม่ต้องไปเปิดเผยยูไอ้ Facebook สิไอ้เหี้ยกูเปิดเผยไปนานละอืมแม่งแบบคนทักแบบ ฮัลโหล นะก็หลายคนนะครับก็ทักมาแบบ พี่ครับตอบผมหน่อยพี่โอ้โหอยากจะบอกเหลือเกินกูแยกร่างตอบได้กูแยกร่างไปแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้ตรงนั้นเราอยู่ไหนวะ ไอ้ตรงที่ทางลงอ่ะเอ้า เฮ้ย ทางเขียว <laughs> ทางลงหาย เอาทางลงไอ้นั่นไปเหมืองอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้าอยู่ไส อยู่มงไซ คอยคือหาเจ้าบ่เห็น อ๋ออ๋ออันนี้หาไม่เจอจริงนะ เอา โอเคครับเราต้องหาขุดใหม่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูต้องไปหาขุดลาวาใหม่เหรอวะเนี่ย โอ้โหเซ็งเลย หาจำที่ไม่ได้ต้องไปดู part ก่อนก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาดู you know โอเคปะ เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองแถวบ้านเรานะฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการเอ่อลาวาซะเหลือเกิน นะแต่ว่าเราไม่มีเลยไม่มีเอ่อ เอ่อเอ่อลาวาไม่มีเหมืองที่จะใส่ลาวาได้นะครับเราก็จะขุดลงไป ข้างใต้นะครับผมมันจังสิได้นะครับวันนี้เราจะมาสอนภาษาอีสานไปด้วยในตัวนะฮะ คำว่าอยู่ใสภาษาอีสานแปลว่าอยู่ไหนนะครับอยู่ใสคำว่าใสนี่แปลว่าไหนนะครับผมอยู่ใส เออนะฮะก็สอนภาษาอีสานไปด้วยนะครับคำว่าอยู่ใส นะครับแปลว่าอยู่ไหนอยู่ใสมึงอยู่หมองใสแล้วมึงอยู่หมองใดแล้ว อยู่ใดกับอยู่ใสนี่คือกันนะครับคือกันแปลว่าเหมือนกันนะฮะคือกันแปลว่าเหมือนกันโอเคป่ะ แล้วก็ อยู่ใสกับอยู่หม่องใดคำว่าอยู่ใสกับอยู่หม่องใด ก็ อยู่ใสมันก็เป็นคำถามเหมือนกันอยู่ใดมันก็เป็นคำถามเหมือนกันก็มันก็ถามเหมือนคำเหมือนมันทำไมภาษาอีสานมันต้องมีแบบหลายคำด้วยวะเนาะ เผื่อมันเออภาษาอีสานไม่เข้าใจยากจริง อยู่ใส นะครับอยู่ใสก็ถามว่าคุณอะอยู่ไหนอยู่ใดมึงอยู่ใสมึงอยู่ใด เหมือนกันครับผมอยู่ใดกับอยู่ใสแปลว่าอยู่ไหนนะฮะก็จำคำนี้ไปนะฮะผมแล้วก็ไปถามเพื่อนที่โรงเรียน เฮ้ย มึงอยู่ใส เพื่อนไม่งงฮะ มึงโทรโทรโทรถามเพื่อนเลยโทรแบบในมือถืออย่างเงี้ยเออใครที่เป็นแบบ มีเพื่อนเป็นคนกลางอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงอยู่ใส เฮ้ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือคำเรียกนะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบจะหาเรื่องนะคำว่าเฮ้ยของภาคอีสานนะครับก็เป็นคำแบบเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนู่นนี่นั่นปกติครับผมคำพูดอีสานไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเกินนะ ก็ไปถามเลยเฮ้ยมึงอยู่ใสนะครับเพื่อนก็จะงงนะครับใครที่ไม่รู้จักภาษาอีสาน เออเพื่อนมึงก็จะงงนะครับแล้วเพื่อนก็จะบอกว่า เป็นควยลูกลูกอีดอก <laughs> เดี๋ยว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 ไอ้คำนี้แรงเกิน ไปเดี๋ยวเรากูจะหาเจอไหมเนี่ยวันนี้ฮะ ล่าวะเอานี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตักมา ค้าไปหลายๆอันได้ไหมเนี่ย เสียเวลาเวลา โอ้โหก็เดี๋ยวกูทำช่วงได้ไหม ช่วง Minecraft ภาษาอีสานพาทัวร์อย่างงี้ไหมแบบว่าเออแบบคลิป Minecraft คลิปหนึ่งเนี่ยจะมีแต่ภาษาอีสานเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยเฟี้ยวนะเว้ยเออ ส่วนมากนะครับภาษากลางภาษาภาคกลางนะพูดตรงๆเลยภาคกลางเนี่ย คนทุกจังหวัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟังภาษากลางออกเพราะมันเป็นภาษาหลักของประเทศไทยเว้ย อ่าผมคิดอย่างนี้ ทุกคนจะพูดภาษากันคือ คนใต้กับคนอีสานมาเจอกันก็จะพูดกลางใช่ไหม อ่านั่นแหละแต่ ถ้าคนกลางมาฟังอีสานพูดหรือใต้พูดเนี่ยมันจะฟังไม่รู้เรื่องเว้ย แต่ว่าเอาพูดง่ายๆก็เหมือนแบบ คนอีสานฟังพวกมึงออกอะแต่พวกมึงฟังพวกมันไม่ออกอะเออเข้าใจปะ เออมันจะประมาณนี้ประมาณนี้คนเออมันจะประมาณนี้เว้ยแล้วบางทีมันก็จะแบบ คนอีสานมันคุยกันอย่างเงี้ยคนคนกลางก็บางคนก็ไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็โดนหลอกด่าอย่างเงี้ย <laughs> บักฮาปอบทั้งทื่นมึงเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยก็ว่ากันไปนะครับบักฮาปอบทั้งทื่นมึงเอ๋ยนะครับแปลว่า ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็แถวบ้านผมพูดอย่างเงี้ยเออก็พูดตามเวลาแม่ด่าอย่างเงี้ย บักปอบมึงเอ้ย <laughs> อันนี้คือเวลาแม่ด่าด่าใครด่ากูฮะ จึ๊บจึ๊บโอเคมาทำบันไดขึ้นกัน ก็ภาษาอีสานนี่ในคลิปนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะ ก็ถ้าคุณรู้ภาษาอีสานก็ไม่ผิดนะเอออาจจะฟังเพิ่มขึ้นมาได้อีกตั้งภาษาภาษาภาคหนึ่งของจังหวัดนั้นไอของภาคอีสานอะไรประมาณนี้ เออคุณไปภาคอีสานอย่างเงี้ย อืมแบบไม่ต้องไปพูดพูดไทยเพราะว่าแม่ค้าบางคนอย่างเงี้ยพูดภาษา พูดภาษากลางอย่างเงี้ย พูดไม่คล่องเออเวลามึงไปแบบหาที่จอดรถตามห้างสรรพสรรพสินค้า แล้วทีนี้ที่มันเต็มอย่างเงี้ย แล้วคุณไปเห็นแบบแม่ค้าขายปิ้งไก่อะไรประมาณนี้ <laughs> ขายปิ้งไก่อยู่ข้างทางอะไรประมาณนี้ ก็แบบ เอ่อ ย้ายย้าย มองจอดรถมีบ่ ฝากรถในเปียง เออ แค่นี้จบนะฮะ เขาจะบอก โอ้ ฝากได้ ฝากได้ เออ อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปครับ อืม ภาษาอีสานง่ายนิดเดียว นะฮะ สำหรับกูง่ายมาก เพราะกูเกิดมา <laughs> กูก็พูดอีสานแล้ว <laughs> สำหรับกูง่ายชิบหายเลย สำหรับคนอื่นแม่งงงไง โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปข้างในครับ เพราะว่าเราจะต้องแบบปูพื้นที่ด้วยห้ามให้ไก่ออก เพราะว่าถ้าไก่มันเด้งออกเนี่ย มันก็จะแบบ มันก็จะเด้งออกนั่นแหละครับ อืม เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ไอ้พวกแบบไก่ลงไปเยอะๆ ยิ่งไก่ตรงนี้เยอะเนี่ย มันยิ่งผลิตผลผลิตยิ่งเยอะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ไข่ไก่ลงไปเยอะๆ ให้มันเกิดเป็นไก่ part นี้แม่งว่าจะมาทำฟาร์มแกะกูยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย มัวแต่อีสานพาทัวร์อยู่นั่นแหละ โอ้โห หลายคนมาดูพี่เป็นคนลาวเหรอ อืม แสดงว่ามึงไม่ใช่คนไทยใช่ไหม ฟังภาษาอีสานไม่ออก ไม่รู้ ไม่ ถ้า ภาษาลาวกับภาษาอีสานมันต่างกันนะ มันไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่มันต่างกันนั่นแหละ เออ นะครับ ก็ต้อง ฟังกันหน่อย อืม ถ้ากูทำ ถ้ากูทำแบบรายการทั้ง ทั้งรายการไม่มีแต่ภาษาอีสานจะเป็นอะไรวะ <laughs> ดูท่าน่าจะไม่มีคนดู you know แม่งจะมีแต่ผู้อีสานดู <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคมา เดี๋ยวเราต้องทำ เอ่อ ข้อไก่เนี่ย กูนอกเรื่องไปไกลมาก โอเค ข้อไก่ก็ทำประมาณนี้แหละ แล้วเราก็อุดรูเลย แค่นั้นนะครับ ไก่ แล้วก็รอไก่มันโตแล้วมันก็จะเริ่ม ผลิต ผลิต ผลิตให้เรา นั่นเอง แล้วเราก็จะได้ มาปิดตรงนี้ด้วย ทรา โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ฮอนเนาะ ตรงนี้ได้อาหารมาเยอะยัง โอ้ ได้มาเยอะแล้ว เนี่ยฮะ ก็เราก็ออนไว้เฉย เดี๋ยวเราก็ได้ ตรงนี้ก็ไว้ผลิตไข่ ตรงนี้ก็ผลิตไข่เหมือนกัน เออ เห็นไหม เราจะอาหารหลักนี่ <laughs> น่าจะเป็นไก่ กินไก่จนเป็นเกานะกูเนี่ย อ่ะ นอนก่อน นอนก่อน เดี๋ยวเราไป ไปล่อ ไปล่อ เหี้ยอะไรวะ ล่อแกะ นะครับ เดี๋ยวเราไป เอ้ย เรายังไม่ได้ไปปลูกข้าวคืนเลยอะ เออ เดี๋ยวไปล่อแกะก่อนแล้วกัน อ่ะ ชิบหายครับ ไม้ไม่มี ขอให้ชาตินี้กูเจริญนะฮะ โอเคปะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม้ไม่มี โอ้ย เจริญละ เอ่อ ไม้ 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 เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้เพิ่มด้วยนะครับ โอเค ไม้ ไม้โต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะล่อแกะมาไว้สัก สักสี่ห้าตัวก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะล่อแกะมาไว้สักสี่ห้าตัวก่อน ไม่งั้นก็สองตัวก็ได้ ไม่ต้องล่อเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาขยายพันธุ์เหมือนวัวก็ได้ เออ ไอตัวเขียวๆนั่นมันมาบ่อยจังวะ Hello you you อะไรแล้ว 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 อย่า อย่า เราจะใช้ประโยชน์จาก creeper นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจขุดไง creeper มานี่มา เร็ว มาเร็ว มาเร็วมาลงหลุมลงหลุม creeper ลงหลุมเร็วลงหลุมเร็ว ลงหลุมดิควาย ลงหลุมไป <laughs> นี่ฮะโอ้โห creeper ก็จะขุดหลุมให้เรา โดยเราไม่ต้องขุดเลยแล้วเราก็มาค่อยมาปิดเอา นี่เป็นไงเฟี้ยวปะไอ้เหี้ยปะไปดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยนอกเรื่อง โอเคฮะเดี๋ยวเราไอ้ล่อแกะมาก่อนแล้วกันเออแกะมัน ไผ่ก็ยังไม่เออไม่ใช่ไผ่ดิอ้อย อ้อยก็ยังไม่นี่เลย โอเค มาเราต้องการแกะสองตัว แกะสองโตนะครับคำว่าโต <laughs> คำว่าโตเนี่ยเอ่อ คำว่าโตเนี่ยภาษากลางก็น่าจะหมายถึงว่าตัวใหญ่นะครับเติบโตอะไรประมาณนี้แต่ภาษาอีสานนี่มันแปลว่าโตมันหมายถึงว่าตัวนะครับผม เออแล้วจะเนี่ยเอามาจากสองโตแล้วเขาก็ยัดมันเข้าไปเลยป่ะนะจื๊บอะจื๊บจื๊บปิดสนุเอาหาม <laughs> เดี๋ยวไอ้ยปิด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 ผิดปิดผิดอ่าโอเคครับ โอ้แค่นี้เราก็จะมีฟาร์มฟาร์มแกะในอนาคต แต่ว่า part นี้ขอทำ ฟาร์มไอ้นั่นก่อนละกันไอ้ฟาร์มไก่นะครับเพราะว่าต้องการอาหารเพิ่ม อาหารเริ่มขาดแคลนแล้วเหลือสิบสองตอนนะครับสิบสองตอนนั่นเอง นะไปเก็บมา อันนี้ก็วางไปซะ อันนี้เรียกว่าต้นอ้อยนะฮะอ้อยอ้อย แถวอีสานก็เรียกอ้อยนั่นแหละต้นอ้อยก็เรียกอ้อยนะครับ วางวางวาง จึ๊บ จึ๊บ โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นป่าไผ่นะครับส่วนวัวนะครับเราจะเอา หนังมัน <laughs> ผมต้องการไอ้นี่วัวไอ้ ขนไอ้หนังหนังมันนะครับหนังวัว นะเดี๋ยวเราจะฆ่าวัวสัก สี่ห้าตัวแล้วกัน part นี้ สักสิบตัวแล้วกันเออแล้วก็ให้มันค่อยให้มันผสมพันธุ์ใหม่แล้วกัน เราจะฆ่าวัวสักสิบห้าตัวนะครับใน part นี้ ก็มาดูการอวสานน้องวัวได้ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคไหนวะ เหล็กเหล็กมานี่ craft ก่อน ซอสนี่ซอสแปลว่าดาบถูกป่าวะ เอากูมั่วแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรแปลว่าดาบไม่รู้อ่ะอืม ชื่อปิดแล้วก็ฟันแม่งเลย วัววัวมึงเจ๋งอะวัวสามตัวแล้วครับ สามตัวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้าโอเคได้ขนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนได้หนังวัวมาประมาณสิบเอ็ดอันบอกเลยไม่คุ้ม ซึ่งค่อนข้างไม่คุ้มกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราผสมพันธุ์มันก่อนแล้วกันแล้วเราจะฆ่าอีกสักสิบตัวครับ เพราะเราทำให้ลูกพวกมันทดแทนขึ้นมาแล้ว โอเค ฮอนเนอะ เออเสร็จแล้วแล้วก็ฆ่าแม่งเลยสิบตัวไอ้สัสหนึ่งสองเอ้ยจะหนีไปไหน เอาตัวเมื่อกี้ที่เราฟันมันนะ เอาปล่อยไปแล้วกันสาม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 ตัว สี่ตัวห้าตัวเอาเก็บเก็บเก็บ หกตัวเจ็ดตัว แปดตัวโอเคเก้าตัว อ่ะสิบตัวไปเลยแล้วกัน โอเคสิบตัวครับ แค่นี้ฟาร์มเราก็ยังอยู่แบบความมีความสุขโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ พูดกันซะเยอะเลยเชียวนะฮะ part นี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะใครอยากเก่งอีสานก็อย่าลืมมาเรียนกับกูได้ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอปืนครับผม เดี๋ยวพอกันไหมเด้อมืออื่นนะเออบ่มืออื่นก็มือหื้อละเดี๋ยวก็มาคลิปอ่ะบ่โดนดอกรอดแน่จะเฝ้าหลาย